ในปลายปีที่แล้วจริงอยู่ แปดสิบ ปีนะครับอาจจะเป็นงานใหญ่นิดนึง แต่ผมยอมรับว่างานใหญ่เนี่ยเกินเกินเกินตัวไปหน่อยนะครับตอนแรกคิดว่าน่าจะใช้เงินสักสิบล้านทั้งหมดแต่ปรากฏว่าณวันนี้เนี่ยผมยังสรุปเงินไม่เสร็จนะแต่ผมเชื่อไม่ต่ำกว่า สี่ห้าสิบ ล้าน นะครับทั้ง in kind in cash นะครับกระทรวงอื่นก็มาช่วยเยอะแยะไปหมด แต่มันก็ได้ผลได้ผลกับใครครับกับประชาชน กับเกษตรกร นอกจากนั้นแม่โจ้ถัดมาก็มีงานปีใหม่บ้างมีงานพระราชทานปริญญาบัตรก็เพิ่งเสร็จ และถัดมาก็คืองานราตรีแม่โจ้ สื่อมวลชนก็มีคุณูปการมีส่วน ช่วยเหลือสนับสนุนงานทั้งทางตรงทางอ้อม ครับที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ ในนามของชาวแม่โจ้นะครับขอขอบคุณ ขอขอบคุณจริงๆจากใจจริงนะครับต่อคณะสื่อมวลชน นะครับทุกแขนง โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียงของเรา เรายังเป็นมิตรกัน ผมอยากจะกล่าวในสุดท้ายว่าในความเป็นมหาวิทยาลัยแม่โจ้นั้นก็มีความสำคัญในตัวของตัวเอง ภาครัฐเอกชนอื่นก็เป็นกัลยาณมิตรผมบอกว่าทุกคนต้องมีเพื่อน สื่อมวลชนก็เช่นเดียวกันครับเป็นกัลยาณมิตรและสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ก็คือแม่โจ้ไม่ใช่ทำเพื่อแม่โจ้ ภาครัฐเอกชนอื่นก็คงไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวคณะสื่อมวลชนก็ไม่ใช่เพื่อทำเพื่อคณะสื่อมวลชน ผลงานทั้งหลายทั้งหมดนั้นถ้าพวกเราช่วยกันทำมันจะก่อให้เกิดประโยชน์กับสังคมประเทศชาติต่อไป ขอขอบคุณครับจากใจจริงอีกครั้งหนึ่ง ในความเป็นแม่โจ้และกับคณะสื่อมวลชนครับขอขอบคุณครับครับ